สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กัปตันแจ็คครับผม ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆฟังเพลงกันไหมครับ ปกติแล้วผมเป็นคนชอบฟังเพลงเวลาวิ่งรถนะครับ หรือว่าเวลาขับรถหาออเดอร์ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบฟังผ่านแอปไหนกันบ้างครับ บางคนชอบฟังผ่าน YouTube โดยการแยกหน้าจอใช่ไหมครับ หรือว่าบางคนก็จะฟังผ่านแอปจุกใช่ไหมครับ แต่ผมมีแอปแอปหนึ่งครับ ที่จะมาแนะนำที่จะทำให้เรามีเพลงฟังแบบไม่ต้องอยู่ในหน้าจอนั้น และเราจะอยู่เฉพาะหน้าจอทำงานอย่างเดียว แต่เพลงนั้นจะฟังผ่าน YouTube และยังทำงานได้อยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปชมคลิปครับ ไปกันเลย ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดรูปกระดิ่ง และกดทั้งหมด เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับผม แอปที่ผมจะพาเพื่อนๆดาวน์โหลด ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปที่ Play Store นะครับ และให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหา PURE นะครับ นี่ครับ จะอยู่ด้านบนเลยนะครับผม ให้เราแตะเข้าไปและติดตั้งนะครับ ระหว่างรอติดตั้งเดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปที่ติดตั้งสำเร็จเลยนะครับผมโอเคครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดเปิดนะครับ นี่ฮะ แล้วเราก็แตะคำว่าต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ตั้งต้นเลยนะครับ ครับผมแอปก็จะพาเรามาหน้า YouTube นะฮะ สมมุติว่าคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการฟังเพลงโดยที่เราวิ่งงานไปด้วยและใช้แอป Road Runner ไปด้วยนะครับ ขอโทษครับ เราพิมพ์เพลง สมมุติว่าคลิปนี้ผมจะลองเปิดเพลงแสงสุดท้ายดูนะครับ โอเค นะฮะ นี่ฮะ ไม่มีโฆษณาด้วยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองกดกลับนะครับ นี่นะครับ แล้วผมจะเข้าไปที่แอป Road Runner นะฮะ นี่ครับโอเคนะครับ เราจะยังวิ่งงานไปด้วยแล้วฟังเพลงไปด้วยได้ และยังสามารถปิดหน้าจอในขณะที่เพลงยังทำงานอยู่ได้ด้วยนะครับ ผมจะปิดหน้าจอนะครับ
นั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน
โอเคนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา ฟังเพลงกันไปแล้ว ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ลองมาดูหนังกันดูนะครับ อย่างสมมติแตะที่ไซอิ๋วตรงนี้นะครับ นะฮะก็คือตรงนี้ นี่เลยนะครับ แตะเข้าไปเลย ปั๊บ เดี๋ยวผมเอาเสียงลงก่อนหนังก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราแตะเข้าไปที่ จอภาพนะครับผม แล้วก็ทุกคนก็จะเห็นตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ให้เราแตะเข้าไปเพื่อขยายหน้าจอนะครับผม พอเราขยายหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะกลางจออีกครั้ง เพื่อนจะเห็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแตะหน้าจอดูก่อน นะครับ แตะหน้าจอขึ้นมาเพื่อนๆจะเห็นจุด3จุดที่เป็นสีฟ้าๆข้างบนนี้นะฮะ นะครับมุมขวานะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่า เติม ที่อยู่มุมซ้ายเนี่ยฮะ มุมซ้ายด้านบนก็คือพอเราแตะเข้าไปปุ๊บหน้าจอมันก็จะขยาย นะพอดีหน้าจอแล้วก็เติมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขยายแบบนี้ และวิธีเบาเสียงลดเสียงก็ให้เพื่อนๆแตะหน้าจอลูดขึ้นลูดลงไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวานะครับ สมมุติว่าฝั่งขวาถ้าผมลากหน้าจอลูดลงก็จะเป็นการเอาเสียงลดลงนะฮะ แต่ถ้าผมลูดขึ้น มันก็จะเพิ่มเสียงนะครับ แบบนี้นะฮะ
เจ้าแม่กวนอิม
นี่ฮะ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ทำเหมือนกันก็จะเป็นการเพิ่มแสงลดแสงนะครับถ้าลากหน้าจอลูดหน้าจอลงก็จะเป็นการลดแสง ถ้าเราลูดขึ้นก็จะเป็นการเพิ่มแสงนะครับ นี่ก็คือ ลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ และเรายังสามารถเพิ่มความไวได้ด้วยนะครับเพิ่มความไวไม่ว่าจะเป็นเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือว่าภาพนะครับ จะเพิ่มความไว นี่ครับคือภาพนะฮะภาพก็จะไปเรื่อยๆนะ
ลานธรรมเทศนา
เพิ่มอีก
หลุยผิงซื่อ
นะฮะ
สรรพสิ่งใดมีชีวิตคุณค่าขนาดความสุขที่จีรังยั่งยืนอยู่นานด้วยใจสะอาดองค์อริสุไลผ่องใส
นะ นี่ครับ นี่ครับ
วุนสู่ผู้เสี่ยว
แล้วก็อะไรที่ทำ
นะครับ นี่ฮะ
จินฉังจือ
เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม
เจ้าเป็นผู้ชี้แนะทาง
เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ
ในคืนที่หลง ทาง